สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นนัดตกค้างนะคะ เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาตาลันตาเปิดบ้านแพ้ฟิออเรนติน่าไป สอง ประตูต่อ สาม ค่ะ ไปสรุปสถานการณ์ทั้งหมดนะคะสำหรับกัลโช่เซเรียอาอิตาลีในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่แข่งขันสัปดาห์ที่ สามสิบแปด เสร็จสิ้นไป ถือว่ารูดม่านปิดฉากไปอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ และแชมป์ก็ตกเป็นของอินเตอร์มิลานค่ะ หลังจากที่ลงแข่ง สามสิบแปด นัด ชนะ ยี่สิบเก้า เสมอ เจ็ด แพ้ สอง มีทั้งหมด เก้าสิบสี่ แต้มนะคะตามมาด้วย เอซีมิลาน อันดับที่สอง สามสิบแปด นัด ชนะ ยี่สิบสอง เสมอ เก้า แพ้ เจ็ด เก็บไปได้ทั้งสิ้น เจ็ดสิบห้า แต้ม ยูเวนตุส อันดับที่สาม ค่ะ สามสิบแปด นัด มี เจ็ดสิบเอ็ด แต้ม อาตาลันตา อันดับที่สี่ นะคะ สามสิบแปด นัด มี หกสิบเก้า แต้ม ซึ่งอันดับที่หนึ่ง อินเตอร์มิลาน อันดับที่สอง เอซีมิลาน อันดับที่สาม ยูเวนตุส และอันดับที่สี่ คืออาตาลันตา จะได้สิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าค่ะ ขณะที่อันดับที่ห้านะคะ ได้แก่โบโลญญา สามสิบแปด นัด มี หกสิบแปด แต้ม และอันดับที่หก คือโรม่า สามสิบแปด นัด มี หกสิบสาม แต้มค่ะ ทั้งโบโลญญาอันดับที่ห้า และโรม่าอันดับที่หก จะได้สิทธิ์ไปเล่นในศึกยูโรปาลีกในฤดูกาลหน้านะคะ ส่วนอันดับเจ็ด ได้แก่ลาซิโอค่ะ ซึ่งมีอยู่ หกสิบเอ็ด แต้มนะคะ สำหรับทางด้านของอันดับเจ็ด คือลาซิโอจะได้สิทธิ์ไปเล่นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพลย์ออฟ อันดับที่แปด ฟิออเรนติน่าค่ะ เก็บไปได้ หกสิบ แต้ม โตริโน อันดับที่เก้านะคะ ห้าสิบสาม แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่สิบ คือนาโปลี ส่วนเจนัวอันดับที่สิบเอ็ด ค่ะ สี่สิบเก้า แต้ม อันดับที่สิบสอง มอนซา สี่สิบห้า แต้มนะคะ อันดับสิบสาม เวโรนามี สามสิบแปด แต้ม เท่ากันกับอันดับสิบสี่ คือเลเช่ อันดับสิบห้า อูดิเนเซ่ค่ะ สามสิบเจ็ด แต้ม อันดับสิบหก กายารีนะคะ สามสิบหก แต้มค่ะ อันดับสิบเจ็ด เอมโปลีมี สามสิบหก แต้มขณะที่อันดับสิบแปด โฟรซิโนเน่ สามสิบห้า แต้ม อันดับสิบเก้า ซาซูโอโล สามสิบ แต้ม และอันดับที่ยี่สิบ ซาแลนิตาน่า มีอยู่ สิบเจ็ด แต้มนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าอันดับที่สิบแปด โฟรซิโนเน่ อันดับสิบเก้า ซาซูโอโล และอันดับที่ยี่สิบ ซาแลนิตาน่า นั้นตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ไปดูตำแหน่งดาวซัลโวสำหรับกัลโช่เซเรียอาอิตาลีในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่แข่งขันสัปดาห์ที่ สามสิบแปด ซึ่งเป็นสัปดาห์สุดท้ายในฤดูกาลนี้เสร็จสิ้นไป ปรากฏว่าเลาตาโร มาร์ติเนส จากอินเตอร์มิลาน ครองตำแหน่งดาวซัลโวสำหรับกัลโช่เซเรียอาในฤดูกาลนี้นะคะ โดยยิงไป ยี่สิบสี่ ประตู ตามมาด้วยดูซานวลาโฮวิช จากยูเวนตุสค่ะที่ยิงไป สิบหก ประตู โอลิวิเยชิรูจากเอซีมิลานยิงไป สิบห้า ประตู เท่ากันกับวิกเตอร์โอซิมเฮนจากนาโปลีนะคะ ส่วนอัลเบิร์ต กูดมุนสันยิงไป สิบสี่ ประตูค่ะ และนี่คือสถานการณ์ทั้งหมดสำหรับกัลโช่เซเรียอาอิตาลีในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะคะ โดยคุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยละค่ะ ผ่านทาง Sportbar News Channel